ຄຳຂໍຂະມາ ຫຼືວ່າຄຳຂໍສົມບັດສົມມາພໍ່ແມ່ໃນວາລະຖີຂຶ້ນປີໃໝ່ ຫຼັງຈາກທີ່ລູກຫຼານແຕ່ງຂັນຫ້າມາແລ້ວ ກ່ອນທີ່ຈະໄປກ່າວຄຳຂໍຂະມາ ລູກຫຼານທັງຫຼາຍກໍກາບຜູ້ມີພະຄຸນຂອງເຮົານັ້ນສາມເທື່ອ ແລ້ວກໍຍໍຂັນໃສ່ຫົວ ແລ້ວກ່າວຄຳຂໍຂະມາວ່າດັ່ງນີ້ ສາທຸ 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 กายะกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส มื้อนี้แม่นมื้องามยามดี วาระถีขึ้นปีใหม่ พวกลูกหลานทั้งน้อยใหญ่รวมหมู่หญิงชาย จึงได้มีขันดอกไม้มายกขึ้นเพียงตา ได้มีขันสมมามายกขึ้นเพียงเก้า เท้าใส่หัวขอก้มกราบเพื่อขอขมา ต่อองค์พญาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ผู้ที่แก่ด้วยศีลด้วยธรรม ผู้ที่กำคุณโนห้อยสั้น ผู้มีสัจจะมั่นจำดี หลอนว่าลูกหลานนี้หากได้มีความผิดพลาดพลั้ง ได้ไปบ่สร้างย่างบ่งาม ได้ประพฤติในทางที่บ่ชอบ ได้ตอกถ้อยเถียงความ ได้ถิ่มกระบุงกายหน้า ได้ถิ่มกระซ่ากายตา เฮ็ดให้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เสียอกตกใจน้ำตาออก ด้วยความผิดพลาดพลั้งเหล่านี้ มื้อนี้ลูกหลานทั้งหลายจึงได้มาประกาศไขกล่าวขอขมา ต่อองค์พญาพ่อแม่ผู้ประเสริฐ ขอให้ขันดอกไม้ขันนี้จงบังเกิดมีฤทธิ์ลือชา น้อมนำมาต่างขวัญกล้าแก่น ฟันม้างแผ่นบ่วงบาปเวรกรรม ขอพ่อแม่จงได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ลูกหลานด้วยเทอญ และปีใหม่ฟ้าใหม่ลูกหลานขออวยชัยให้พร ขอให้พ่อแม่จงอยู่ดีมีแฮง มีอายุมั่นขวัญยืน ให้อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร ให้ลูกให้หลานได้เคารพนบไหว้ด้วยเทอญ หลังจากที่ลูกหลานกล่าวคำขอขมาและให้พรผู้เป็นพ่อเป็นแม่แล้ว หลังจากนั้นผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็กล่าวคำอโหสิกรรมแล้วให้พรลูกหลานว่าดังนี้ สาธุ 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 เออ มื้อนี้แม่นมื้องามยามดี วาระถีขึ้นปีใหม่ พวกลูกหลานทั้งน้อยใหญ่หญิงชายได้มีขันดอกไม้มายกขึ้นเพียงตา ได้มีขันสมมามายกขึ้นเพียงเก้า เท้าใส่หัวขอก้มกราบเพื่อขอขมา ต่อข้อยผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ตามภาษาข้อยผู้เป็นพ่อเป็นแม่ พวกเจ้าทั้งหลายได้มีศรัทธาแผ่กว้าง พวกเจ้าเป็นห่วงย้านมีบาปมีกรรม พวกเจ้าจึงได้นำผ้าผืนแพรวานำมาสมมาตู้ข้อย ตามใจน้อยว่าอยากมุมบาปมุมกรรม พ่อและแม่ขอรับเอาขันสมมานำสู่เจ้าขันนี้ ขอให้ขันสมมาขันนี้เปรียบเสมือนขวัญดวงกล้าผ้าดวงคมตัดเสียกรรมม้างเสียเวร แต่นี้ต่อไปภายหน้าบ่ให้สู่เจ้ามีบาปมีเวรมีกรรม พ่อและแม่อโหสิกรรมให้แก่พวกเจ้า และปีใหม่ฟ้าใหม่พ่อแม่ขออวยชัยให้พร ขอให้ลูกหลานจงอยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ลูกหลานจงอุดมสมบูรณ์พูนสุข ด้วยทรัพย์สินเงินทองไปทุกภพทุกชาติ อันว่าเงินคำแก้วนั้นให้ไหลมาอย่าได้ขาดอย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเป็นวัง ให้ลูกหลานทั้งหลายจงได้เป็นมหาเศรษฐีมีมั่ง ให้ได้นั่งกินนั่งทานนำกันคู่สุคนด้วยเทอญ สบายดีพี่น้องเอ๋ยกลับมาพบพ้อกับ Chansouk อีกแล้ว มาเอาเม็ดมันไปไว้ มาเอาในมันไปหว่าน คันผู้ใดบ่ขี้ค้านเพียรสร้างหากสิหุ่งเฮืองเมื่อหน้าเด้อพี่น้องเอ๋ยกราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนอีกเทื่อนึงพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ในต่างแดน กลับมาพบมาพ้อกับ Chansouk สาวลาวในต่างแดน มื้อนี้ Chansouk เองก็มีคำมาขอขมาหรือว่าคำขอสมบัติสมมาต่อผู้เป็นพ่อเป็นแม่ สมบัติสมมาพ่อตู้แม่ตู้หรือว่าการขอสมบัติสมมาต่อผู้เป็นผัวนำเอามาต้อนมาฝากนำเอามาเล่าเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟังคือเก่าคือเดิม และก็เนาะอีกบ่พอจักมื้อก็ใกล้จะฮอดอ่าวันบุญปีใหม่นั่นเอง ซึ่งอาการขอขมาหรือว่าการขอสมบัติสมมา ซึ่งเป็นฮีตเป็นคองและเป็นธรรมนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของคนลาวเฮาซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย และก็ช่วงอ่าบุญปีใหม่ลาวเฮานี่เนาะเพิ่นก็จะมีการขออ่าสมบัติสมมาและก็มาขอบุญขอคุณนำผู้อ่ามีพระคุณทั้งหลายของเฮานั่นเอง และก็อ่าที่ Chansouk เว้าไปบางหนึ่งนี่เนาะคือการขออ่าขมาหรือว่าการขอสมบัติสมมาผู้เป็นพ่อเป็นแม่นั่นเอง และก็เมื่อเวลาที่เฮามีการขอสมบัติสมมาเนาะพี่น้อง เมื่อเฮาขอขมาหรือว่าขอสมบัติสมมาและก็ให้พรผู้เป็นพ่อเป็นแม่แล้ว หลังจากนั้นเนาะพ่อแม่ก็กล่าวคำอโหสิกรรมแล้วให้พรลูกหลาน แล้วหลังจากนั้นก็ลูกหลานก็ผูกแขนให้พ่อให้แม่ แล้วพ่อแม่ก็ผูกแขนให้ลูกหลาน เพื่อให้เป็นสิริมงคลในวาระถีขึ้นปีใหม่นั่นเองพี่น้อง หรือว่าหลังจากที่ว่ามีการขอสมบัติสมมาแล้วแล้วอ่าลูกหลานเนาะอยากอ่าอยากล้างเท้าหรือว่าล้างตีน หรือว่าอาจจะอ่าล้างมือเนาะแล้วก็เฮาก็จะกล่าวเนาะสิ่งใดที่บ่ดีสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์จะเดียดจังใดได้ก็ให้หายไปกับปีเก่าเนาะให้ตกไปกับไฟให้ไหลไปกับน้ำแล้วเฮาก็อวยไสให้พรให้พ่อแม่เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้เพิ่นมีอายุมั่นขวัญยืนให้อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานได้เคารพนบไหว้นั่นเองพี่น้อง แล้วก็มีหลายคนให้ความสนใจเกี่ยวกับปึ้มเนาะ เกี่ยวกับปึ้มที่ Chansouk เว้าไปวังกี้นี่เนาะคือการคืออ่าปึ้มสมบัติสมมาอ่าก็อยู่อยู่ในปึ้มนี่ก็เนาะหัวบ่ใหญ่แต่ว่าอยู่ในปึ้มนี่ก็จะมีการขอขมาเนาะเว้าถึงการขอขมาก็จะเว้าขั้นตอนในการขอขมาหรือว่าขอสมบัติสมมาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ แล้วก็จะมีสมบัติสมมาพ่อแม่พ่อตู้แม่ตู้เอื้อยอ้ายเนาะเอื้อยอ้ายแม่ป้าพ่อลุงใส่นำกันได้เนาะแล้วอยู่ในปึ้มนี่บทจะยาวเนาะถ้าว่าพี่น้องผู้ใดมักสั้นก็ย่อเนาะก็ย่อก็คัดจ้อนเข้ามาให้สั้นแล้วก็ให้อ่าเพื่อว่าบ่เป็นการเสียเวลาเนาะแต่แต่ว่าถ้าผู้ใดมักยาวก็เว้าตามไปในปึ้มเลยก็ได้เนาะก็บ่ยาวปานใดประมาณ อ่านาทีหรือว่าสองนาทีเนาะถ้าเฮาเว้า แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ต้องการที่จะเว้ายาวเฮาก็คัดจ้อนเอาเนาะแต่ว่า Chansouk อ่า Chansouk จะเว้าอยู่ในปึ้มนี่จะต้องจะจะเว้ายาวแน่น้อยนึงเนาะถ้าว่าผู้ใดบ่อยากได้ยาวก็คัดจ้อนย่อเข้ามาก็ได้เช่นเดียวกันเนาะถ้าว่าผู้ใดสนใจเนาะก็สามารถเขียนหา Chansouk ได้เนาะหรือว่าฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปอ่าอยู่หม่องคอมเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะเพื่อให้เป็นสิริมงคลบ่ว่าจะเป็นการขอสมบัติสมมาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ สมบัติสมมาพ่อตู้แม่ตู้หรือว่าสมบัติสมมาผู้เป็นผัว แล้วอยู่ในปึ้มก็มีสมบัติสมมาพ่อแม่ สมบัติสมมาผัว แล้วก็สมบัติสมมาพ่อตู้แม่ตู้เนาะแล้วก็เอื้อยอ้ายเฮาใส่นำกันก็ได้เนาะแล้วก็อ่าก็จะมีบทอวยพรต่างๆเนาะถ้าว่าผู้ใดสนใจก็สามารถเขียนหา Chansouk ได้เนาะ และเนาะพี่น้องพ่อแม่เพิ่นคือพระในบ้าน เพิ่นคือพระในเฮือนในซานพ่อแม่เพิ่นคือเพชรเม็ดงาม เพิ่นคือดวงแก้วที่ว่าประเสริฐ เพราะฉะนั้นช่วงวันบุญปีใหม่ เพื่อบ่ให้หลงให้ลืมในบุญในคุณของเพิ่นลูกหลานก็อย่าลืมเก็บดอกไม้ดอกตอกเนาะมาขอสมบัติสมมาแล้วก็มาขอบุญขอคุณนำเพิ่นเพื่อบ่ให้มีบาปมีเวรมีกรรม เพื่อให้เฮาอยู่ดีมีแฮงและก็ครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญเกิดความร่มเย็นผาสุขในชีวิตครอบครัวนั่นเองพี่น้องเอ๋ยและเนาะสั้นมาฮอดนี่ Chansouk เองหวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างความสุขและเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องป้องปายบ่หลายก็น้อย ลูกหลานผู้ใดเฮ็ดลูกหลานผู้นั้นได้ ลูกหลานผู้ใดปฏิบัติต่อพ่อต่อแม่ต่อบิดามารดาบุพการีผู้แสนประเสริฐของเฮาได้ ลูกหลานผู้นั้นก็จะอ่าพบเจอแต่ความสุขความเจริญบังเกิดโชคลาภบังเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตครอบครัวนั่นเอง และอ่าก่อนจากกันไปในวันนี้ Chansouk เองขอไว้ใส่ให้พรขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปหมดสุขุสุขคนในวาระถีขึ้นปีใหม่จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขใดที่ประเสริฐพรใดๆที่ล้ำเลิศจงได้มาบังเกิดแก่ทุกคนสำหรับมื้อนี้ Chansouk ขอลาไปก่อนแล้วพบพ้อกันใหม่ในเทื่อหน้าสำหรับเทื่อนี้สำบายดี ฮีดบ่ให้มองของสิบสี่บ่ให้เจ้านั่นทิมปา วันพระบ่ให้เจ้านั่นลืมลาย ลูกหลานอย่าลืมเก็บดอกไม้กราบไหว้บิดามารดา เจ้าผู้เป็นภรรยา อย่าลืมแต่งขันสมมา ผัวแพงของเจ้าแด่เด้อ
ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຕິດຕາມຮັບເບິ່ງຮັບຊົມ.